สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับเราได้มีโอกาสนะครับที่จะได้มา พบปะกันนะครับในช่วงเวลาของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับที่เราทุกคนนะครับเข้าใจตรงกันแล้วเหมือนกันนะครับนั่นก็คือกุรอานที่เป็นธรรมนูญกุรอานที่เป็นทางรอดนะครับและกุรอานที่เป็น สิ่งที่จะนำพาชีวิตเราสู่ความสำเร็จนะครับของชีวิตในดุนยานี้ดังนั้นเมื่อความเข้าใจอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับก็อยาก ให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ กลับมาทบทวนนะครับแล้วกลับมา จัดสรรเวลาของเราแบ่งปันเวลาของเรานะครับในแต่ละวัน ว่าให้เรานั้นได้มีโอกาสที่จะได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับสิ่งหนึ่งพี่น้องครับที่อยากที่จะได้พูดคุยแล้วก็เตือนกันตรงนี้นั่นก็คือว่าเราอย่าเพิ่งมองในการที่ว่าเราได้ศึกษาแล้วแค่นี้พอแล้วแค่นี้เยอะแล้ว นะแค่นี้ก็มากพอแล้วสำหรับเราในวัยขนาดนี้สำหรับเราในช่วงขนาดนี้ไม่ใช่เลยพี่น้องครับอยากให้เรานั้นได้ตระหนักว่ากุรอานนะครับควรจะอยู่กับเรา กุรอานเราควรจะต้องศึกษาทุกวันครับ วันละกี่นาทีก็แล้วแต่ขอให้เป็นทุกวัน และไม่มีคำว่ามากพอไม่มีคำว่าพอเพียง มากเกิน ความจำเป็นไม่มีครับมันอยู่ที่เราแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับคนหนึ่งอาจจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการศึกษาแต่ละวันบางคนอาจจะใช้ครึ่งชั่วโมงบางคนอาจจะใช้สิบห้านาทีห้านาทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันอยู่แต่ละบุคคลว่าเขาจะได้แบ่งปันเวลาเพื่อที่จะได้มาทำความเข้าใจอัลกุรอานมากน้อยอย่างไรตรงนั้นนะครับอยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอยากให้เราทุกคนนั้นได้พยายาม ผันตัวเราเองนะครับให้หรือแบ่งปันเวลาของเราที่มีอยู่นะครับให้กับอัลกุรอานนะครับเพื่อเราจะได้นำอัลกุรอานสู่การปฏิบัติได้อินชาอัลลอฮ์นะครับครับพี่น้องครับเราอยู่ในซูเราะห์ซาริยาตนะครับนะก็เป็น อายะห์นะครับวันนี้อายะห์ที่ยี่สิบสองนะครับ โทษทีนะอายะห์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะที่เราต่อเนื่องจากเมื่อตอนที่แล้วนะครับที่ได้บอกไว้นะครับว่าผู้ศรัทธานั้นสิ่งต่างๆที่อยู่ใน บนหน้าแผ่นดินนี้นะมันเป็นสัญญาณนะครับมันเป็นข้อเตือนสติให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธาอะไรที่เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นข้อคิดข้อเตือนสติว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่งเราจะต้องเอ่อได้รับ ผลตอบแทนจากพฤติกรรมการกระทำของเราในวันนี้นะครับในอายะห์ต่อไปนะครับอายะห์ที่ยี่สิบเอ็ดที่บอกว่าวะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูน นะ และในร่างกายหรือในตัวของพวกท่านทั้งหลายนะท่านไม่ได้พิจารณาดอกหรือ นะตรงนี้ให้เราคิดว่าในร่างกายมนุษย์เราหรือมนุษย์เราที่ที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้ มีหลากหลายครับทั้งผิวขาวผิวดำทั้งอ้วนทั้งผอมมีสรีระที่แตกต่างกัน นะมีผิวพรรณที่แตกต่างกันมีรูปลักษณ์หน้าตาที่แตกต่างกันทั้งหมดเหล่านี้นะครับอยากให้เรานั้นได้พิจารณาตรงนี้ ไตร่ตรองตรงนี้ครับ นะฮะ ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจากอะไรครับจากเนี่ยโครงสร้างจากการสร้างนะคือจากตัวของพวกเราเนี่ยนะฮะ มันเป็นข้อเตือนสติพวกเราทั้งหลาย นะครับว่าผู้ที่สร้างนะครับหรือพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนั้นพระองค์ได้ สร้างนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เราได้ตระหนักได้ขอบคุณได้ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะฟิสซามาอิริซกุกุมวะมาตูอาดูนและแน่นอนอย่างยิ่งนะครับที่พระองค์ได้สาบานในท้องฟ้านั้นมีริสกีมีปัจจัยยังชีพมี สิ่งที่จะยังประโยชน์ให้กับพวกท่านทั้งหลายนะฮะ ในสิ่งที่พระองค์นั้นได้ สัญญาณเอาไว้นะฮะ วันนี้พี่น้อง เราอาจจะมองว่าถ้าบอกถึงท้องฟ้าเราจะมองเรื่องของฟากฝน เรื่องของฝนฟ้าอย่างเดียว นะครับในอดีตนะฮะก็แน่นอนแหละครับนั่นคือหลักๆเลยแล้ววันนี้เราประจักษ์นะครับว่าริสกีต่างๆอยู่ในท้องฟ้านี่เยอะแยะมากมายนะ วันนี้ประจักษ์แล้วนะครับแย่งชิงกันพื้นที่บนท้องฟ้าแล้วเพราะบนแผ่นดินมันหมดแล้ว นะฮะไม่ใช่หมดนะฮะคือว่ามันมันเราก็มองว่าท้องฟ้านี่ยังไม่มีใครได้ได้ไปแย่งชิงกันนะครับก็นี่นะฮะมันเป็นริสกีที่อัลลอฮฺซุลาได้ได้สัญญาณไว้ นะได้สัญญาเอาไว้นะครับ อย่ามองเพียงแค่ ฝนที่ตกลงมานะครับอื่นจากนั้นก็ยังมีแต่ว่าความรู้ความเข้าใจของเราอาจจะยังไปไม่ถึงแต่วันนี้ได้ประจักษ์แล้วนะครับฟะวะร็อบบิสซะมาอิวัลอัรฎอินนะฮูละฮักกุมมิสลามาอันตุมตันติกูน ดังนั้น ใน อัลลอฮฺซุลาได้สาบานนะพระผู้เป็นเจ้าแห่งท้องฟ้าและแผ่นดินนะครับที่ทั้งหมดเหล่านี้เป็นสัจธรรมเป็นเรื่องจริง นะฮะเป็นเรื่อง แท้จริงนะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับและแท้จริงความจริงเหล่านี้เป็นสิ่งที่แน่นอนเสมือนกับการที่เรานั้นได้ พูดคุยกันเราได้บอกกล่าวกันในเรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยนะฮะมันเป็น ไม่ใช่เป็น การอุปทานขึ้นมาการคิดโวหารขึ้นมาไม่ใช่เลยครับมันเป็นเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้น ริสกีที่อยู่บนท้องฟ้าริสกีที่อยู่ในดิน นะ ความสิ่งต่างๆอัลลอฮ์สร้างมาเพื่อให้เป็นประโยชน์ให้กับบรรดาผู้กับมนุษย์ทั้งหลายแต่ผู้ศรัทธาจะต้องไตร่ตรองและใคร่ครวญคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาจากพระผู้สร้างที่ให้กับ มวลมนุษยชาติได้ใช้ประโยชน์เพื่อให้เขาได้สำนึกได้ไตร่ตรองว่าพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้และกำหนด นะวิถีหรือกำหนดการโคจรกำหนดการปฏิบัติของมันนะเพื่อยังประโยชน์ให้กับมนุษยชาติและเราจะไม่ขอบคุณอัลลอฮ์สักการนั้นหรืออันนี้คือข้อคิดกับพวกเราทุกคนนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับก็เป็นคำถามที่ ได้ เกิดขึ้นนะครับที่บอกฮัลอาตาฮัลอาตากะฮะดีซุฎอยฟิอิบรอฮีมัลมุกรอมีน นะว่าท่านรู้เรื่องราวของนบีอิบรอฮีม แขกของนบีอิบรอฮีมก็คือเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่มาหาท่านนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมาแจ้งข่าวสาร นะครับ เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่มีเกียรตินะครับที่เดินทางมา หาท่านนบีต้องยอมรับพี่น้องต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในยุคก่อนเนี่ย นะบรรดารอซูลทั้งหลายเนี่ยเวลาเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ ที่จะมาบอกข่าวนะบางครั้งบางครั้งก็แปลงกายมาเป็นมนุษย์อย่างเราๆนะครับนะที่ดูน่าเกรงขามนะดูภูมิฐานนะครับได้มาบอกข่าวสารนะครับแน่นอนนะฮะเรื่องราวอย่างนี้นะ ไม่มีใครทราบได้ นะบางคนก็มองอาจจะไม่คิดว่าเป็นแขกนะครับคนนู้นคนนี้มานะครับแต่ด้วยกับเป็นรอซูลนะท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็รับทราบในจุดนี้นะอิดดะคาลูอะลัยฮิฟะกอลูซาลามะเมื่อคนเหล่านี้คือเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์นี่เข้าหาท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามและพวกเขาได้กล่าวสลาม นะความสันติจงมีแด่ท่านกอละซาลามุนกามุมุนมุนกะรุนนะนบีอิบราฮิมก็ตอบสลาม นะฮะ กับกลุ่มที่มาที่อาจจะแปลกหน้าก็คือไม่เคยเจอนะฮะ ฟารอกะอิลาอะฮลิฮิฟะจาอะบิอิจลินซามีน ด้วยกับ เรียกกันว่า เป็นมารยาทนะครับเป็นการ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตนะครับก็คือการต้อนรับแขก นะก็ได้รีบไปจัดหาอาหารการกินนะครับนะแล้วก็พูดง่ายว่ามีอะไรที่ของดีๆก็จะนำมาบอกมากล่าวนะครับซึ่ง ช่วงแรกก็คิดว่าเป็น อะไรแขกที่มาเยือนนะครับก็เลยเตรียมนะฮะ เขาเรียกลูกวัวตัวอ้วนๆนะฮะปิ้งย่างเรียบร้อยพร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับฟะกอรบะฮูอิลัยฮิมกอลอาลาตะกุลูนแล้วก็ได้นำสิ่งนี้นำเสนอให้กับแขกแล้วก็ถามว่าทำไมพวกท่านถึงไม่ทาน นะฮะ ทำไมพวกท่านถึงไม่ทานนะครับด้วยกับ เขาเรียก ธรรมเนียมในการปฏิบัติหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าหากว่าแขกไม่ทานเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะมีข้อบกพร่องในอาหารอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆนานานะครับก็เกิดนะฮะฟะเอายาซามินฮุมคีฟะกอลูลาตะคอฟก็เกิดการรู้สึกระแคะระคายว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรหรือเปล่าที่ผิดพลาดนะครับ เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่มาหาท่านนบีอิบราฮิมก็ได้กล่าวว่าอย่าอย่ากลัวไปเลยนะฮะวะบะชัรนาฮุบิกุลามินอาลีมเราได้มาแล้วก็แจ้งข่าวดีให้กับท่านว่าท่านจะได้ ลูกชาย เห็นไหมฮะเพิ่งจะได้ประจักษ์ว่านี่คือมาลาอิกะฮ์ที่มาเยี่ยมแล้วก็มาแจ้งข่าวดี นะครับมาแจ้งข่าวสารให้กับนบีอิบราฮิมว่าท่านนบีอิบราฮิมนั้นจะได้ลูกชาย พี่น้องครับที่เราทราบกันดีอยู่ลูกชายของท่านนบีคนแรกนะชื่อนบีอิสมาอีล นะครับที่เกิดจากพระนางฮาญัรนะครับและพระนางซารอห์เนี่ยนะครับก็เป็นภรรยาอีกท่านหนึ่งนะครับที่อายุเยอะนะครับแล้วก็เรียกว่ายังไม่มีลูกนะครับเมื่อ เหล่าบรรดามาลาอิกะห์นะครับได้มาแจ้งข่าวดีนะครับแล้วก็ได้บอกว่า จะได้ลูกชาย ว่านบีอิบราฮิมจะได้ลูกชายจากใครฮะจากท่านซารอห์ ท่านหญิงซารอห์นะครับ เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วดีใจก็ดีใจนะครับฟะอักบาละติมรออะตุฮูฟีซรตินฟะซะฮัตวะตะฮาวะกอลัตอายุซุนอะกีมนะก็คือพูดง่ายว่า เมื่อได้ ภรรยาของท่านนบีเมื่อเมื่อเมื่อได้รับทราบข่าวนะฮะก็ เป็นเขาเรียกตกใจนะฮะ ตบหน้าตัวเองหรือเป็นเป็น พฤติกรรมที่ออกมาในยุคก่อนๆนี้นะครับที่ว่าเป็นการตกใจจะเป็นได้อย่างไร จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเพราะฉันหมายถึงภรรยาเนี่ยนะฮะ เป็นหญิงชรา และแถมยังเป็นหมันอีก จะมีลูกได้อย่างไร นะจะมีลูกได้อย่างไร นะแต่อย่าลืมนะครับว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ให้เราทุกคนได้ได้ได้รู้ได้ตระหนักว่า เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด นะเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีความประสงค์ ไม่ว่าอะไรที่ธรรมชาติเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะก็สามารถที่จะเป็นได้หมดเลยคนเป็นหมันเราดูอยู่นะครับด้วยธรรมชาติก็คือไม่มีลูก คนที่แก่ชรานะก็ทราบดีอยู่ก็มีลูกไม่ได้ยาก วันนี้พี่น้องถ้าเราจะมองในวันนี้บางทีเราเห็นว่าหญิงชราอายุ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยมีลูกตั้งครรภ์เห็นไหมฮะ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ได้ตระหนักในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่านี่คือความสามารถนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระผู้สร้างคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะให้ใครให้อย่างไร แน่นอนนะฮะมันสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ให้เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์มาบอก แจ้งข่าวดีให้กับนบีอิบราฮิมนะครับและก็ลูกชายคนนี้ที่ชื่อที่จะชื่อว่า นบีอิสฮากนั่นเองที่เกิดจากพระนางซารอห์นั่นเองนะครับ กอลูกะซาลิกนะครับเพื่อ ให้ พระนางซารอได้ สงบสติอารมณ์นะครับแล้วก็ได้รู้นะครับนั่นก็คือกอลูกะซาลิกแน่นอนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเรื่องนี้จะเกิดกอละร็อบบุกิอินนะฮูฮุวัลฮะกีมุลอาลีมนะว่าพระองค์แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงรอบรู้เสมอนะครับดังนั้นพระองค์ทรงมีความสามารถนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อพระองค์ได้กำหนดไว้แล้วสิ่งนี้ก็ต้องจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นอะไรที่ มัน ถ้าจะพูดไปแล้วนะครับก็ มันตรงกับความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ อย่างเราๆแต่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่า ในแต่ละช่วงแต่ละตอนของ บรรดารอซูลทั้งหลายก็มีที่เราเรียกว่ามุอญิซาต นะความมหัศจรรย์ นะครับที่เกิดขึ้นกับบรรดารอซูลทั้งหลายนะครับเพื่อให้เรารู้ว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มอบให้เพื่อเป็นหลักฐานเป็นข้อคิดเป็นบทเรียนนะครับและแน่นอนอย่างยิ่งเมื่อถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานนั่นหมายความว่าจะได้เป็นบทเรียนเป็นข้อยืนยันให้กับอุมมะห์หรือประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับ อายะถัดไปนะครับก็คือกอลฟามาคอตบุกุมอายุฮัลมุรสลูนนะครับนะกล่าวว่าความมุ่งหมายของพวกท่านคืออะไรในโอบรรดาทูตเอ๋ยนี่คือเป็นคำถามของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามที่กล่าวนะครับ ถามว่าแล้วก็จะไปไหนต่อหรือจะเดินทางไปไหนกอลูอินนาอุรซิลนาอิลากอมิมุจริมีน นะพวกเขาบอกว่าเราถูกส่งมาเพื่อให้ไป ไปเจอกับกลุ่มชนหรือไปหากลุ่มชนที่ที่ ทำผิดหรืออาธรรม นะ เรียกว่าประชาชาติของนบีลูตอะลัยฮิสสลาม พี่น้องครับนี่คือเราจึงเห็นว่าในช่วงของรอซูลเนี่ยนะนบีลูตอะลัยฮิสสลามกับนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามอยู่ในยุคเดียวกันเพียงแค่อยู่ในคนละ คนละที่นะครับคนละกลุ่มชน นะ แต่อัลลอฮฺก็ได้ส่งบรรดารอซูลมาบอกในกลุ่มชนในประชาชาติของแต่ละนบีแต่ละรอซูลนะครับ นะให้รู้ว่าประชาชาติของนบีลูตอะลัยฮิสสลามที่ทำผิดพลาดนะครับสามสอนทางเพศนะครับชายรักชายนะนี่มันเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกใบนี้นะครับในยุคนั้นนะฮะ ลินุรซิลาอะลัยฮิมฮิญารอตัมมินตีนและบอกด้วยนะครับว่าที่เราถูกส่งมาเนี่ยนะก็คือมาทำลายล้างพวกเขาเนี่ยนะฮะจะมาลงโทษพวกเขานะครับด้วยกับ หิน นะ ด้วยกับก้อนหินนะจากดินเหนียวนะที่เรียกว่ามาเป็นบทลงโทษนะจะ อะไร ขว้างปาและทุ่มไปยังคนพวกนี้นะครับ วันนี้พี่น้องครับเราจะเห็นว่า บรรดารอซูลในยุคก่อนๆนะเมื่อคือเกิดผิดพลาดและทำอะไรก็แล้วแต่นะอาซาบลงมาเลยนะ อาซาบลงมาเลยนะครับ หลังจากที่บอกกล่าวแล้วเตือนแล้วแล้วก็สุดท้ายไม่ยอมรับในการตักเตือนก็จะเกิดการอาจจะจะมีบทลงโทษอย่างที่เราได้เห็นในยุคก่อนๆมาตลอดเลยนะทุกบรรดารอซูลทั้งหลายก็จะโดนบทลงโทษที่เราได้ได้รับทราบใน อายะห์กุรอานนะครับแต่มาถึงของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้ขอเอาไว้ นะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะแน่นอนคนในยุคก่อนๆก็คงจะโดนเหมือนคนในอดีตนะครับแต่ด้วยกับ ความเมตตานะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ความห่วงใยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างพวกเราทั้งหลายนะครับได้ประวิงเวลาการลงโทษ นะ เพราะหวังว่า เราหมายถึงอุมมะห์หรือประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้มีการกลับตัวกลับใจในการที่ตักเตือนในการที่อ่านอัลกุรอานในการที่มองอาการที่ดูสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วจะได้สำนึกแล้วก็จะได้กลับตัวกลับใจในให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ มุซาวะมะตันอินดะร็อบบิกะลิลมุสริฟีนนะครับก็คือถูกตราหมายไว้ว่านะครับว่าอัลลอฮฺได้ คนที่ละเมิดขอบเขตแน่นอนแหละครับ อัลลอฮฺสร้างหญิงและชายมาให้คู่กัน นะฮะวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดว่าชายคิดว่าชายรักชายหญิงรักหญิงและคิดว่านี่เป็นสิทธิส่วนบุคคลอะไรทั้งหมดไม่ใช่คือละเมิดขอบเขตที่พระองค์อัลลอฮฺได้กำหนดไว้ นะฮะถ้าจะมีครอบครัว นะครับอยู่กินฉันสามีภรรยาต้องหญิงกับชาย นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ไม่ว่า จะอยู่ที่ใดในยุคใดเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับแต่มาในยุคหนึ่งนะฮะยุคของนี่แหละครับนบีลุตอะลัยฮิสสลามที่ประชาชาติของนบีลุตได้มีการกระทำในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในบนหน้าแผ่นดินนี้และแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่ง มาลาอิกะห์นะครับที่จะได้มา ทำลายล้างประชาชาตินี้นะครับนะด้วยกับพฤติกรรมของพวกเขาการกระทำของพวกเขาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ฟะอัครจนามันกานะมิฟีฮามินัลมุมินีนนะครับ แน่นอนแหละครับเป็นคำพูดนะครับในใน นั่นก็คือว่านบีอิบราฮิมก็มีการตักเตือนว่าในกลุ่มของพวกนี้ยังมี พี่น้องของเรานะคือนบีลูตนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับว่าฟะอัครจนามันกานะฟีฮามินัลมุมินีนไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าอัลลอฮ์ได้บอกว่าเราจะได้นำคนที่ศรัทธา คนที่ยำเกรงคนที่เป็นผู้ศรัทธานั้นออกจากหมู่บ้านนี้ ออกจากหมู่บ้านนี้ครับ นะในอีกอายะหนึ่งนะในสุเราะห์อื่นที่บอกว่า อัลลอฮ์ได้ให้มาลาอิกะฮ์มาบอกกับนบีว่าให้ออกในรุ่งเช้า เพราะอาซาบลงมาในตอนเช้า นะ หรือว่าในตอนฟะญัรในขณะที่คนกำลังหลับไหลกำลังเพลิดเพลินกับการ หลับไหลในยาม เช้าตรู่เนี่ยให้ออกแล้วอย่าหันมามอง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้ได้ทราบนะครับในเรื่องราวและในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้บอกเอาไว้นะครับเป็นข้อเตือนสตินะผู้ศรัทธาทุกๆคนและมันเป็นบทเรียนและมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะมาบอกไม่ได้ครับว่า ไม่ได้อยากเป็นแต่มันเป็นเองไม่ใช่ นะไม่ใช่ครับเพราะมุซาวะมะตันอินดะร็อบบิกะลิลมุสลิมมันเกินขอบเขตในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ได้กำหนดเอาไว้ นะครับมันเกินขอบเขตนะที่จะบอกว่า คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ชายที่อัลลอฮ์กำเนิดมาให้เป็นชายก็โยมต้องเป็นชาย หญิงอัลลอฮ์กำเนิดมาให้เป็นหญิงยังไงก็ต้องเป็นหญิงนะครับไม่ว่าจะไปทำอะไรยังไง จะเปลี่ยนจะแปลงยังไงก็แล้วแต่ชายก็คือชายด้วยกับสรีระด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สร้างมานะครับแล้วอัลลอฮ์ได้ได้บอกนะครับว่า ไม่ต้องกังวลเนื่องจากว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ก็จะได้ให้พวกเขานั้นออกจากหมู่บ้าน นะครับออกจากหมู่บ้านที่จะอัลลอฮ์จะได้ทำลายล้างทั้งหมู่บ้านเลยยกหมู่บ้านนะครับนี่คือเอ่อเหตุการณ์และก็เรื่องราวนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในการ ทำลายล้างของประชาชาติที่ฝ่าฝืนในบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคของท่านนบีลูตอะลัยฮิสสลามนะครับครับพี่น้องครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air